วันอาทิตย์ขอให้เป็นวันที่สดใสพักผ่อนมีความสุขทุกช่วงเวลา สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับแอนอรดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม พศ 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหว เมื่อ 25 นาทีที่ผ่านมานี้แอนอรดีแฟนเพจก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงาน โพสต์ว่าวันที่ 9 กรกฎาคม พศ 2566 บันทึกเทปรายการหมอลำไอดอลนะคะ Workpoint Studio สามารถรับชมไลฟ์สดพิธีบวงสรวงรายการหมอลำไอดอล พบกับโค้ชและหมอลำทั้ง 4 ทีม เวลา 10.00 น.เป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage หมอลำไอดอล อีกหนึ่งข่าวสารนะคะ วันนี้แอนอรดีและบอยศิริชัย มารายการ Today Show ช่วงเวลา 15.00 น. ถึง 16.00 น. ทางช่อง 3 HD นะคะ FC แฟนคลับเฝ้าติดตามรอชมกันได้เลย สรุปวันนี้ AB มี 2 งานนะคะ งานแรกวันนี้ช่วงเช้า 10 โมง บันทึกเทปรายการหมอลำไอดอล งานที่ 2 รายการ Today Show ช่วงบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ FC แฟนคลับช่วงทอล์กโชว์มาฟังเรื่องราวดีๆ แอนบอยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ